ในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่ภาคใต้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็กำชับทุกหน่วยงานนะคะ ให้ช่วยกันแก้ปัญหาและวางแผน ฟื้นฟูสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้อย่างบูรณาการค่ะ พร้อมกับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบเงินเยียวยาและถุงยางชีพ ให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันพรุ่งนี้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติหรือกปพช.ว่าการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้จะต้องปรับปรุงระบบบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงมีแผนงานชัดเจนและเป็นเอกภาพโดยการบริหารงานต้องมีลำดับที่ชัดเจนตั้งแต่ระดับรัฐบาลระดับกระทรวงมหาดไทยระดับจังหวัดและการทำงานระดับพื้นที่ใน 12 จังหวัดซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดถือว่ามีความสำคัญในการแก้ปัญหาระดับพื้นที่ในส่วนของการฟื้นฟูรัฐบาลก็จะวางการป้องกันในระยะยาวเพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนตามแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงห่วงใย
งานของรัฐบาลทั้งหมดก็ตามมันต้องมี3อย่างหนึ่งคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่น้องถามมาทีเนี่ยสองก็คือข้อเท็จจริงมันคืออะไรมันเกิดจากอะไร อันที่สามคือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นมาเอามาประกอบด้วยแล้วก็มาหาข้อมูลในเชิงประจักษ์มาผสมกันมันก็จะสู่แนวทางปฏิบัติวันนี้กำลังทำอย่างนี้อยู่ทั้งหมดนะตามแนวทางของพระอยู่หัวรัชกาลที่9โดยที่รัชกาลที่10นะองค์ปัจจุบันท่านก็ทรงห่วงใยและกำชับมาทุกเรื่อง วันนี้ก็ได้ทรงให้ มีการช่วยเหลือจากหน่วยงานในพระองค์และจากสถาบันแล้วก็ในส่วนขององคมนตรีได้ลงมาตรวจเยี่ยมใน จังหวัดที่ประสบความเดือดร้อนทั้งหมดนะซึ่งมีการพูดคุยกันกับรัฐบาลอยู่แล้วนะครับจะได้ ช่วยกันในการที่จะนำความห่วงใยนำพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านลงไปถึงประชาชนด้วย นะครับผ่านในช่องทางของรัฐบาลและของพระองค์ท่านเองนะโอเคนะ
ในขณะเดียวกันนะคะมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีเตรียมนำคณะเดินทางมาตรวจราชการและติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันพรุ่งนี้ โดยจะเดินทางถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน 7 ในเวลา 8 นาฬิกาก่อนที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อตรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยในอำเภอพุนพินอำเภอบ้านนาเดิมและอำเภอเคียนซาจากนั้นในเวลา 9:15 น.จะเดินทางไปยังสถานีโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีในตำบลเขาหัวควายอำเภอพุนพินเพื่อพบปะประชาชนพร้อมมอบเงินเยียวยาและถุงยางชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยและลงเรือที่ท่าเรือโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีเพื่อเยี่ยมประชาชนในท้องที่หมู่ที่ 4 บ้านหนองจอกในตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินและในช่วงบ่ายนะคะจะเดินทางไปยังกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 2 ตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินเพื่อมอบนโยบายและแนวทางการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟู และเยียวยาผู้ประสบภัยแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
จากนั้นในช่วงแดดร่มลมตกนะคะของทุกวันพุธค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังคงนำบรรดาข้าราชการในทำเนียบรัฐบาลมาออกกำลังกายกันนะคะตามปกติเลยเพียงแต่ว่าวันนี้มีการเลื่อนเวลาจากเดิมประมาณ 15 นาฬิกาก็เป็นเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะโดยมีพลเอกวิลาศอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมกิจกรรมด้วยโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมเต้นแอโรบิกอบอุ่นร่างกายเป็นเวลา 40 นาทีนะคะซึ่งก็ถือว่านานกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจากนั้นก็หยุดพักสักแป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็เปิดโอกาสให้บรรดาข้าราชการประจำทำเนียบรัฐบาลได้ถ่ายภาพเซลฟี่คู่กับนายกรัฐมนตรีอย่างอารมณ์ดีด้วยนะคะจากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินกลับขึ้นไปตึกไทยคู่ฟ้าและไม่นานค่ะนายกรัฐมนตรีก็เดินกลับออกมาอีกครั้งนะคะแล้วก็มาร่วมเตะตะกร้อกับบรรดาคณะเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะก่อนที่จะเดินไปยืนดูบรรดาข้าราชการออกกำลังกายกันด้วยการเล่นฮุลาฮูปด้วยนะคะจากนั้นก็เดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อทำงานต่อ